สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดู การวัดการสื่อสารระหว่างคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนนะครับของ Air mitsubishi Electric Meter Slim นะครับระบบนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ในการวัดการสื่อสารนะครับหรือวัดไฟนะครับเราก็จะวัดได้ที่จุด terminal ของคอยล์ร้อนหรือคอยล์เย็นนะครับแต่ในคลิปผมจะวัดที่ คอยล์เย็นนะครับมาดูกันนะครับ ก่อนทำการวัดระบบไฟเราก็เบรกเกอร์แอร์ขึ้นและเปิดแอร์นะครับ
สังเกตที่พัดลมคอยล์เย็นนะครับว่าหมุนปกติหรือเปล่านะครับถ้าหมุนปกติเราก็จะมาทำการวัดนะครับ
ของแอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูที่มัลติมิเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับมัลติมิเตอร์เราในในการวัด
เราก็จะปรับไปที่ย่านวัด
วี เอ ซี กระแสสลับนะครับและ วี ดี ซี กระแสตรงนะครับ ในจุดนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ระหว่าง เอส หนึ่ง เอส สอง ค่าตัวนี้ก็จะได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับของกระแสสลับนะครับ ใช้มิเตอร์จิ้มเข้าไปเลยครับ จุดต่อมานะครับเราก็จะมาวัดระหว่าง เอส สอง และ เอส สาม นะครับค่าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับกระแสตรงนะครับแล้วก็ปรับ มัลติมิเตอร์ที่ วี ดี ซี นะครับในการวัดนะครับค่าก็จะขึ้น ระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ
เดี๋ยวมาดูการวัดระหว่างขั้ว เอส สอง และ เอส สาม นะครับเราก็มาปรับ มัลติมิเตอร์ไปที่ วี ดี ซี นะครับกระแสตรงนะครับ แล้วก็จิ้มไปเลยนะครับ ระหว่างขั้ว เอส สอง และ เอส สาม นะครับ ค่าก็จะได้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ค่าก็จะสวิงนะครับนี่ครับดูในตัวอย่างดูที่มิเตอร์นะครับ จิ้มไปแล้วนะครับนี่นะครับค่าก็จะสวิงขึ้นลงนี้แสดงว่าการสื่อสารระหว่างคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นนะครับสื่อสารก็ได้นะครับ บางทีหนูอาจจะไปกัดสายสื่อสารขาดนะครับหรืออาจจะ มีรอยต่อเป็นซัลเฟตนะครับการการสื่อสารไม่ดีนะครับ เราก็ต้องมาดูจุดนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ